กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับผม ครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ ในช่องสายทานซาวด์ channel ครับวันนี้ก็เราก็มาวัด กำลังวัตต์นะฮะของ Power Amp อีกครั้งหนึ่งครับผมนะฮะ หม้อแปลงมาสิบสองแอมป์นะฮะขนาดทรานซิสเตอร์ ฝั่งละหกคู่เราก็ เอามารวมกันดูครับผม มันจะ ขี้โม้หรือขี้คุยหรือเปล่าครับผมว่า กำลังวัตต์มันถึงครับมันก็ ไม่ถึงแล้วครับผม ลองดูครับผม ห้าสิบแปด แตกแล้วครับผม ก็ได้แค่นี้นะครับผมห้าสิบแปด ห้าสิบเก้านะครับผม นะ เนี่ยก็สวยอยู่ครับ ห้าสิบเก้าครับผม ลอง ลองหกสิบนะฮะ หกสิบ ห้าสิบเก้า หกสิบนะดูครับ ได้ไหมครับผม หกสิบนะครับผมนะ พอได้อยู่ครับหกสิบนะฮะ คลิปแล้วครับผม คลิปที่หกสิบนะครับผม หกสิบครับผม ต่อไปเดี๋ยวผมก็ จะตั้งน้ำมีโหลดที่สี่โอห์มนะครับ นะครับก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับสโคปครับผม นะเรามาดูครับ ห้าสิบหกนะฮะ พีคแล้ว พีคแล้ว ห้าสิบหกนะครับที่ ที่สี่โอห์มครับผม เอาใหม่นะฮะห้าสิบหก มันพีคแล้วครับห้าสิบหกครับ ห้าสิบหก พีคเลยครับห้าสิบหกครับผม เดี๋ยวเรามาวัดกำลังกันครับผมคำนวณกันครับ นะครับลองมาคำนวณกันครับผม หกสิบ ยกกำลังสองนะฮะผม หกสิบยกกำลังสองนะฮะคำนวณครับผม หกสิบคูณหกสิบ คูณหกสิบ นะครับอ้าว หกสิบคูณหกสิบนะครับผม นะครับหกสิบคูณหกสิบนะครับผม เท่ากับ หาร หารแปด หารแปดนะครับผม นะสี่ร้อยห้าสิบที่ แปดโอห์มครับผม ต่อไปห้าสิบหก คูณ ห้าสิบหก ห้าสิบหกคูณห้าสิบหกนะครับผม เท่ากับ หารสี่ เท่ากับ เจ็ดร้อย แปดสิบสี่วัตต์นะที่สี่โอห์มนะ แปดโอห์มสี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะอยู่ประมาณนี้แหละครับผม พอเขาวัดกันส่วนมากก็จะวัดกันที่ สองโอห์มนะครับผมที่เขาขายกันครับผม ก็คงจะ พอเข้าใจแล้วเนาะ นะครับผมสำหรับ นะสำหรับ เอฟ ซี นะครับผมนะฮะอยากให้ผมทำทดสอบ นะวัดกำลังนะฮะแท่นนี้ เป็นแท่นสีฟ้าครับผมนะ แท่นนี้แท่นสีฟ้าครับผม นะมี เอฟ ซี แบบบอกให้ผมว่าลองวัดกำลังวัตต์แบบบริดนะ ให้ดูนะว่ากำลังวัตต์ นะที่แปดโอห์มเท่าไหร่นะที่สี่โอห์มเท่าไหร่นะครับ ที่แปดโอห์มนะวัดแล้วก็ได้ สี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผมที่แปดโอห์มครับ ที่สี่โอห์มได้ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่วัตต์นะฮะ ก็ตามที่เราตั้งพีคไว้เลยครับผมเรา นะ ที่ ข้างเนี่ยมันก็ได้แค่ สามร้อย หน่อยๆครับผม นะ ในความเป็นจริงแล้ว พอเรามาบิดกันมันก็ได้ขึ้นมาสี่ร้อยหน่อยๆเหมือนเดิมแล้วครับผม มัน ไม่ใช่แอมบิดครับต่อไปเดี๋ยวครับผมเนี่ยผมรอ ท่านผู้ชมอยู่นะครับ บางท่านบางคนยังเตรียมอุปกรณ์ไม่ครบนะต่อไปผมจะขึ้นงาน อ่าลองทำ power amp bridge อยู่นะครับผม ขนาดทรานซิสเตอร์ฝั่งละ สิบสี่ คู่ครับผมนะ เดี๋ยวกำลังสั่ง heatsink อยู่ครับผมราคาถูกนะ heatsink หน้าเรียบ heatsink หน้าเรียบศูนย์สามหกนะสิบสี่คู่นะ ขนาดสามนิ้วนะเอาแบบขนาดเล็กนะเดี๋ยวจะมาทำให้ท่านผู้ชมได้ได้ชมกัน โดยการใช้หม้อแปลง สี่ คอ ยี่สิบห้า แอมป์นะ ระหว่าง ยี่สิบห้า แอมป์ มันจะสามารถขับได้กี่วัตต์นะ ถ้ามันดีพูดถึงว่าถ้ามัน มันโอเคก็ นะเราก็ เพิ่มอีก สามสิบ แอมป์ลองดูครับผมว่ากำลังวัตต์มันจะ ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วจะนำเสียงของบริดนะฮะที่เคยทดสอบนะฮะ ยามาฮ่านะ สี่พันห้าร้อย เทอร์โบนะครับผม นะว่ามันน้ำเสียงมันจะ หนึบ หรือมันจะ ไม่หนึบเท่าไหร่นะครับผม นะสำหรับ เอฟ ซี ที่ได้ขอว่าให้วัดกำลังวัตต์นะฮะแบบบริดนะครับผมก็คงจะ โอเคนะครับผมนะ แปด โอห์มนะวัดได้ที่หกสิบนะฮะหกสิบคูณหกสิบนะได้ประมาณสี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผม ไฮเมต ที่ สี่ โอห์มนะฮะ วัดได้ห้าสิบหกได้น้อยครับผมวัดได้น้อยครับ มันไม่ใช่แอมบริดนะฮะถ้าแอมบริดจริงๆมันก็ แปดสิบเก้าสิบเป็นร้อยนะครับผม ก็คงจะขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับ การวัดกำลังวัตต์นะครับ Power Amp นะครับ ขอขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ครับผมขอบคุณครับ